สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ซิวจือซวนดูเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะเธอมีคะแนนต่ำหลังจากที่เธอพูดจบ เธอก็ได้นั่งลงอย่างสงบ นักเรียนชายคนสุดท้ายยืนขึ้น เมื่อดูจากลักษณะภายนอกแล้ว เขาเป็นคนที่ใครๆก็สังเกตได้น้อยที่สุด ในบรรดาเด็กนักเรียนทั้งหมด เขามีรูปร่างหน้าตาธรรมดาและรูปร่างปานกลาง ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเขาดูธรรมดามาก เขาเป็นคนประเภทที่ยากที่จะสังเกตเห็น สวัสดีอาจารย์ สวัสดีทุกๆคน ข้ามีชื่อว่าชิจิ อายุ 13 ปี วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าก็คือร่างวิญญาณ ข้าได้รับคะแนนในการประเมินน้องใหม่คือระดับ B ร่างวิญญาณงั้นเหรอมันคืออะไรกัน นักเรียนคนอื่นๆไม่อาจรู้สึกช่วยให้สับสนได้ เอาละทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปีที่1อีกครั้ง เพื่อนร่วมชั้นทุกคนได้รับการแนะนำตัวแล้วและร้านยินไหก็ยิ้มและดึงดูดความสนใจของทุกคนให้มาที่ตัวเขาเอง ก่อนที่ข้าจะเริ่มพูดถึงสถานการณ์ในโลกโต้หลัว ข้าขอเล่าสถิติบางอย่างให้ทุกคนฟัง โลกโต้หลัวเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษสุดที่สร้างขึ้นรวมกันโดยผู้มีอำนาจมากมาย พวกเจ้าทุกคนซึ่งเป็นน้องใหม่ คือกลุ่มแรกที่ได้สัมผัสโลกนี้ ในอนาคตการเติบโตและการฝึกฝนส่วนใหญ่ของพวกเจ้าจะเสร็จสมบูรณ์ในโลกโต้หลัว การประเมินน้องใหม่ครั้งนี้ยังเป็นความพยายามครั้งแรกอีกด้วย มีสาขาโรงเรียนซือไรเคอร์ทั้งหมด 17 สาขาในดาวโต้หลัวที่กำลังดำเนินการประเมินในเวลาเดียวกัน จำนวนน้องใหม่ทั้งหมดที่เข้ารับการประเมินคือ 8,963 คนในจำนวนนี้มีผู้ที่ไม่ผ่านการประเมิน 4,512 คน มีผู้ที่ได้รับการประเมินระดับดี 3,688 คน มีผู้ที่ได้รับการประเมินระดับ C 670 คน มีผู้ที่ได้รับการประเมินระดับ B บวก 87 คน มีผู้ที่รับการประเมินระดับ A 6 คน โดยแต่ละระดับมีระดับคะแนนที่แตกต่างกัน 3 ระดับได้แก่ระดับบน ระดับกลางและระดับล่าง ผู้ที่สอบตกหมายถึงผู้ที่ไม่ผ่านการประเมิน และไม่ได้แสดงคุณสมบัติที่คาดหวังในการประเมิน พวกเขาทั้งหมดจะได้รับคำแนะนำให้ถอนตัว และไม่อนุญาตให้เรียนในโรงเรียนซือไหลเคอร์ การจัดอันดับระดับดีมีไว้สำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่านการประเมิน แต่แสดงคุณสมบัติที่ค่อนข้างดี นักเรียนเหล่านี้จะได้รับอนุญาตให้เรียนต่อในโรงเรียนซือไหลเคอร์ และรับการสอนตามวิธีการสอนในอดีต เฉพาะนักเรียนที่ได้รับการจัดอันดับระดับ C หรือสูงกว่าเท่านั้นจึงจะสามารถลองใหม่เติบโตและเรียนรู้ในโลกโต้หลัวในอนาคตได้ เช่นเดียวกับพวกเจ้า ระดับที่แตกต่างกันจะถูกแบ่งออกเป็นชั้นเรียนที่แตกต่างกัน เมื่อเจ้าเข้าเรียนในโรงเรียน เจ้าจะได้รับการประเมินความสามารถโดยพิจารณาจากวิญญาณยุทธการต่อสู้อายุผลงานในโรงเรียนชั้นต้นและอื่นๆอีกมากมาย แต่ความสามารถก็ไม่ใช่ทุกอย่าง ในการประเมินครั้งนี้ นักเรียนจำนวนมากที่มีคะแนนความสามารถระดับ B ไม่ผ่านการประเมินขั้นพื้นฐานที่สุด แต่ก็ยังมีนักเรียนที่มีคะแนนความสามารถต่ำกว่าแต่ได้เกรดดี เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ เพราะการประเมินของพวกเจ้าโดยโลกโต้หลัวนั้น ครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะมีความสามารถมากเพียงใด หากบุคลิกของเขาไม่มั่นคงเพียงพอ เขาก็ไม่สามารถได้เกรดดีได้ ความรู้ที่ครอบคลุมยังสามารถมีบทบาทสำคัญมากในโลกโต้หลัว ในบรรดานักเรียนทั้ง 8 คนในชั้นเรียนของเรา มีนักเรียนที่มีระดับ A 2 คน นักเรียนที่มีระดับ B 5 คน และนักเรียนที่มีระดับ C 1 คน ในบรรดาสาขาปัจจุบันทั้งหมดของโรงเรียนซือไหลเคอร์ คะแนนที่ครอบคลุมของชั้นเรียนของเราอยู่ในอันดับ 2 รองจากโรงเรียนซือไหลเคอร์สาขาใหญ่เท่านั้น ดังนั้นข้าจึงรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นอาจารย์ของพวกเจ้า ในบรรดา 17 สาขารวมถึงโรงเรียนซือไหลเคอร์สาขาใหญ่ การประเมินผลนักศึกษาใหม่แบบครอบคลุมอยู่ในอันดับที่ 2 ซึ่งถือเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจ อาจารย์ อันดับหนึ่งดีกว่าเราแค่ไหน ลู่อี้ชินถามด้วยความอยากรู้ หลานยินไหยิ้มและกล่าวว่าในการประเมินนักเรียนใหม่ครั้งนี้ มีนักเรียนระดับ A เพียง 6 คน และคะแนนรวมที่พวกเขาจะได้รับจะสูงมาก ในจำนวนนั้นมี 4 คน ได้ระดับ A ลบและ 2 คนได้ระดับ A แต่ชั้นเรียนของเรามีคนได้ระดับ A 2 คน การประเมินรวมย่อมสูงกว่าของเราโดยธรรมชาติ แต่พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องเหล่านี้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว โรงเรียนซือไหลเคอร์สาขาใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองซือไหลเคอร์และเมืองซือไหลเคอร์มีตระกูลใหญ่หลายตระกูลที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ดังนั้นพวกเขาจึงมีข้อได้เปรียบมากมายโดยธรรมชาติ ความจริงที่ว่าเราสามารถได้อันดับ2ได้ทำให้ผู้นำระดับสูงของเมืองชิงหลัวของเราตื่นเต้นมาก ทันทีที่เธอพูดเช่นนี้ดวงตาของนักเรียนก็มองไปที่หัวจานจีทันที ในบรรดาเด็กรุ่นใหม่ปีนี้ มีคนที่ได้รับคะแนนระดับ A เพียง2คนซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเสมอกับอันดับที่1และจริงๆแล้วอาจจะกล่าวได้อีกในหนึ่งว่าจากการประเมินของนักศึกษาใหม่หัวจานจีเป็นอันดับหนึ่งในดาวโต้หลัวทั้งหมดนี้คืออะไร อัจฉริยะท่ามกลางอัจฉริยะใช่หรือไม่ หัวจานจีรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยเมื่อถูกจ้องมองแต่เขารู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรและหลังจากฟังศิลปะการต่อสู้ของเพื่อนร่วมชั้นแล้วเขาก็รู้ว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นอัจฉริยะทั้งนั้นอัจฉริยะที่แท้จริงย่อมดีกว่าเขามาก ต่อไปเรามาพูดคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งเกี่ยวกับโลกโต้หลัวกันเถอะ ร้านยินไทยดึงดูดความสนใจของนักเรียนกลับมาที่ตัวของเขาเอง โลกโต้หลัวเป็นโลกพิเศษที่สร้างขึ้นโดยผู้มีอำนาจมากมายไม่มีใครรู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร นี่ควรจะเป็นความลับสุดยอดของสหพันธ์กล่าวอีกในหนึ่งมันไม่ใช่แค่สหพันธ์ของเราเท่านั้น สถานที่ที่เจ้าไปในระหว่างการประเมินล้วนเป็นโลกแห่งความเป็นจริงเจ้าสามารถเข้าใจโลกเหล่านี้ได้ว่าเป็นดาวเคราะห์ในมิติต่างๆและแต่ละมิติแต่ละดาวเคราะห์มีวิถีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองและนี่คือสถานที่ที่เจ้าถูกส่งตัวไปในนั้นพวกเจ้าจะได้สัมผัสกับการทดสอบและการทำภารกิจให้สำเร็จรับรางวัลและเบาะแสเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ระหว่างการประเมินนักศึกษาใหม่พวกเจ้าต้องได้รับคำเตือนว่าการประเมินนักศึกษาใหม่จะรับประกันความปลอดภัยของเจ้าและให้การปกป้องแก่เจ้าเพื่อให้แน่ใจว่าแม้ว่าภารกิจของเจ้าจะล้มเหลวเจ้าจะไม่ได้รับอันตรายอย่างแท้จริงแต่ว่านี่ไม่ใช่โรคโต้หลัวที่แท้จริงในโรคโต้หลัวที่แท้จริงเจ้าอาจได้รับบาดเจ็บหรืออาจถึงตายได้ตอนนี้เป็นแค่ช่วงทดสอบและผู้มีอำนาจได้ใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษาโรคโต้หลัวไว้ดังนั้นเจ้าจะไม่ตายจริงๆในช่วงทดสอบแต่ทว่าเมื่อเจ้าเข้าไปอีกครั้งในอนาคตเจ้าจะไม่ได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์เหมือนในช่วงนักศึกษาใหม่ เจ้าจะต้องสำรวจกลไกรางวัลที่เฉพาะเจาะจงในโลกโต้หลัวในอนาคตวันนี้ข้าจะพูดถึงเฉพาะกลไกการลงโทษเท่านั้นในโลกโต้หลัวพวกเจ้าจะได้รับภารกิจต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นคือภารกิจหลักที่ต้องทำ หลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นพวกเจ้าจะได้รับรางวัลตามระดับความสำเร็จและประสิทธิภาพเช่นเดียวกับตอนที่เจ้าทำการประเมินสำหรับนักศึกษาใหม่เสร็จ แต่ถ้าเจ้าทำไม่สำเร็จเจ้าจะถูกลงโทษตามระดับความสำเร็จและประสิทธิภาพเช่นกันเจ้าคงอยากจะรู้ว่าการลงโทษคืออะไรใช่ไหมเอาละข้าจะบอกพวกเจ้าตอนนี้ว่า รางวัลคืออะไรการลงโทษคืออะไร รางวัลจะทำให้เจ้าพัฒนาคุณสมบัติพื้นฐานของเจ้าและการลงโทษจะหักคุณสมบัติพื้นฐานของเจ้า เนื่องจากเราอยู่ในช่วงทดสอบ เราจึงยังคงรับประกันความปลอดภัยของพวกเจ้า เมื่อพวกเจ้าตายในโลกโต้หลัว พวกเจ้าจะถูกส่งตัวกลับมา แต่ทว่าข้าเชื่อว่าไม่มีใครเต็มใจที่จะรับโทษทัณฑ์ด้วยความตาย เมื่อกล่าวเช่นนั้นสีหน้าของหลานยินไหก็เปลี่ยนเป็นจริงจัง นักเรียนแสดงความอยากรู้อยากเห็น โทษของการตายคือ ค่าคุณสมบัติทั้งหมดลดลงครึ่งหนึ่งคะแนนคุณสมบัติทั้งหมดลดลงครึ่งหนึ่งงั้นเหรอ เมื่อได้ยินการลงโทษเช่นนี้ นักเรียนทั้ง 8 คนก็อดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนสีหน้า การลงโทษครั้งนี้รุนแรงเกินไปจริงๆ การที่คะแนนทั้งหมดลดลงเหลือครึ่งหนึ่งหมายความว่าอย่างไร แปลว่าคนคนนั้นอาจจะพังทลายไปแล้ว ตัวอย่างเช่นหัวจานจี มีคะแนนคุณสมบัติเพียง 7 หรือ 8 คะแนนเท่านั้น เมื่อเขาถูกแบ่งครึ่ง เขาก็จะกลายเป็นคนธรรมดาทันที คุณสมบัติพื้นฐานของคนธรรมดามี 3 คะแนนเท่านั้น ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าทุกคนเข้าใจถึงผลที่ตามมา เมื่อพวกเจ้าตายในโลกโต้หลัวครั้งหนึ่ง ด้วยความสามารถปัจจุบันของเจ้า เจ้าจะต้องถอนตัวออกจากโรงเรียนดังนั้น หลังจากที่เจ้ากลับไปในวันนี้ เจ้าควรจะคิดอย่างรอบคอบ และเจ้ายังสามารถหารือกับครอบครัวของเจ้าว่า เจ้าเต็มใจที่จะเข้าสู่โลกโต้หลัว เพื่อฝึกฝนหรือไม่ หากเจ้าไม่ต้องการ เจ้าสามารถกลายเป็นนักเรียนธรรมดา และรับการศึกษาแบบดั้งเดิม หากเจ้าเลือกที่จะยอมรับการเติบโตและการฝึกฝนในอนาคตของเจ้าเกือบทั้งหมด จะเกิดขึ้นในโลกโต้หลัว และสถาบันจะไม่ให้คำแนะนำแก่เจ้ามากเกินไป ทุกสิ่งในโลกโต้หลัวต้องการให้เจ้าสำรวจอย่างต่อเนื่อง ขอเตือนพวกเจ้าว่าเมื่อฝึกฝนในโลกโต้หลัว ทรัพยากรที่เจ้าใช้จะมากกว่านักเรียนทั่วไปเป็นพันเท่า ทรัพยากรเหล่านี้จะได้รับการชำระโดยโรงเรียนของเรา ในอนาคตเมื่อโลกโต้หลัวเปิดให้บริการแก่สาธารณชนทั่วไป จะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมสูง เจ้าอาจจะคิดว่าโลกโต้หลัวเป็นเกม เกมแห่งความตายที่เจ้าสามารถพัฒนาตัวเองและสัมผัสประสบการณ์ในมิติต่างๆ แต่เจ้าก็อาจเผชิญกับอันตรายได้เช่นกัน เมื่อหลานยินไหพูดคำว่าเกมแห่งความตาย น้ำเสียงของเขาดูหดหู่อย่างเห็นได้ชัด เด็กๆที่อยู่ตรงหน้าเขาเหล่านี้ แม้จะดูโดดเด่นแค่ไหน ก็มีอายุเพียงแค่ 12 หรือ 13 ปีเท่านั้น มันเป็นเรื่องเครียดแน่นอนสำหรับพวกเขาที่จะต้องเข้าสู่โลกแห่งความตาย ที่อันตรายเช่นนี้เพื่อรับประสบการณ์ในวัยนี้ หัวจานจีคิดว่าถ้าเขาถูกพวกปีศาจค้นพบระหว่างการประเมิน หรือไม่สามารถโน้มน้าวใจปีศาจหญิงที่มีชื่อว่าโม่หลิงได้ เขาก็คงจะเป็นนักเรียนประเภทที่สอบตกในการประเมินอย่างแน่นอนแต่ทว่าหลังจากผ่านการประเมินในโลกโต้หลัวและได้รับคะแนนในระดับ A ผลประโยชน์ที่เขาได้รับก็มีมากมายเช่นกัน พลังจิตของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากในเวลาไม่ถึงวันในโลกแห่งความเป็นจริง พลังจิตของเขาเพิ่มขึ้น 60% มันน่าเหลือเชื่อมาก ดังนั้น ความเสี่ยงและโอกาสจึงมีอยู่คู่กัน เอาละจบแค่นี้สำหรับชั้นเรียนของวันนี้ กลับไปแล้วค่อยหารือกับครอบครัวก็ได้พรุ่งนี้พักผ่อน แล้วกลับมาที่นี่ใหม่ในวันมะรืนนี้ เพื่อบอกข้าว่าจะตัดสินใจอย่างไร เอาละเลิกเรียนได้แล้ว หลังจากพูดจบร้านยินไหก็หันหลังและออกจากห้องเรียน เหลือเพียงนักเรียนเพียง8คนในห้องเรียน ลู่อี้ชินขวาแขนหัวจานจีทันที พี่ชายเจ้าทำได้อย่างไร อยู่ในระดับ A มันสุดยอดมากจริงๆ มันเป็นอันดับหนึ่งของสหพันธ์เลย หัวจานจียิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าข้าแค่โชคดีข้าประสบความสำเร็จเพราะโชคช่วย ลู่อี้ชินไม่สนใจและพูดด้วยรอยยิ้มว่า โชคก็เป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งเช่นกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าก็เป็นผู้เล่นในระดับ A ระบบให้รางวัลเจ้าด้วยคะแนนคุณสมบัติพื้นฐานกี่คะแนน 5 หัวจานจีบอกความจริง ว้าว 5 คะแนนเลยงั้นเหรอ มันทรงพลังจริงๆ ข้าได้แค่2คะแนนเท่านั้น ลู่อี้ชินมองดูเขาด้วยความตกใจหยวนเอินชิงเทียนหันกลับมาในเวลานี้และพูดว่าข้าได้4คะแนนเท่านั้น เจ้าได้มากกว่าข้า1คะแนนจริงๆ แล้วเจ้าล่ะ เจ้าอยู่ในอันดับ B เจ้าได้รางวัลพิเศษเพิ่มหรือไม่ เธอพูดสิ่งนี้กับไฉเจียเจ๋อ ใบหน้าของไฉเจียเจ๋อดูเศร้าลงเล็กน้อย แต่เขายังคงพูดว่าไม่ ข้าก็ได้รับ2คะแนนเหมือนกัน ไม่มีรางวัลพิเศษเพิ่ม หยวนเอินชิงเทียนกล่าวอย่างครุ่นคิดว่าคะแนนระดับ A มีรางวัลพิเศษและคะแนนระดับ B นั้นเป็นพื้นฐาน แล้วระดับ C ล่ะ จะได้คะแนนเป็นยังไง พี่สาวแสนสวย มีวิธีตอบแทนคนในกลุ่มหรือไม่ ชิวจือชวนกล่าวอย่างเบาๆว่า ข้าได้รับเพียง1คะแนนเท่านั้น เนื่องจากงานเสร็จได้ไม่นานจึงถูกหักคะแนนรางวัลไป1คะแนนหยวนเอินชิงเทียนพูดขึ้นว่า ดังนั้นจึงไม่น่าจะมีรางวัลใดๆ มันดูเข้มงวดจริงๆ ลู่อี้ชินกล่าวว่าพวกเจ้าทุกคนพร้อมที่จะเข้าร่วมการฝึกฝนในโลกโต้หลัวหรือไม่ มันยังฟังดูอันตรายอยู่ คะแนนคุณสมบัติทั้งหมดจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งซึ่งน่ากลัวจริงๆ หยวนเอินชิงเทียนเม้มริมฝีปากและกล่าวว่า มีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะไม่เข้าไป ต้องใช้เวลานานเพียงใดในการพัฒนาคุณสมบัติพื้นฐาน ผ่านการปฏิบัติปกติ เราเข้าร่วมการประเมินนักศึกษาใหม่เพียงครั้งเดียว แล้วเราก็พัฒนาขึ้นมากโลกโต้หลัวอย่างเป็นทางการ จะต้องมีสีสันมากกว่านี้และบางที เราอาจจะได้รับสิ่งดีๆมากมายจากมันโลกโต้หลัว สามารถสะท้อนสู่ความเป็นจริงได้และบางสิ่งบางอย่างก็สามารถนำออกมาได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ